สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้พิกัดลุงอ้วนอยู่พี่ละ ทางห้วยหลวง ทางสิไปอำเภอสังคมไปละพี่น้อง วันนี้เฮ็ดตาน้ำ เฮ็ดประตูน้ำเนี่ย อ๋อ โครงการอิหยังว่าอลังการจังเนาะบัดเนาะ จักร้อยล้านเนาะนี่ ฟ้าฝนกำลังสิมาพี่น้อง ลุงอ้วนมาเห็นพี่น้องทางบ้านแมด เพิ่นละว่าเราอยู่บ้านแมด มาเลี้ยงงัวอยู่นี่ ขออนุญาตถ่ายทำเนาะ งัวเราหลายหลายพี่น้องเอ้ย ถามข่าวถามข่าวเราก่อน เราจะได้ขึ้นมาไกลกับไกลเนี่ย จนนี่ฮอดทางตำบลนาหนังบ้านนั่นของขันเนาะ เอา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ยายอยู่บ้านไหนก็บ้านแมดติ
อยู่บ้านท่าแสนสุขแล้ว
ท่าแสนสุขในตำบลไหน
เชียงดาละ
โอ้ ตำบลเชียงดาเนาะ อำเภอสังคม โอ้ เราเลี้ยงงัวพี่น้องอยู่ฝั่งห้วยหลวง โอ้ โครงการเพิ่นไม่ได้เฮ็ดประตูน้ำบ่นี่ อ่างเก็บน้ำ งัวจักตัวครับนี่
เศร้าเท่าไหร่
20 กว่าตัว
26
ว้า เดินทางมาไกลแต่พี่น้อง จักกิโลเดี๋ยวไปกลับนี่
โอ้โห
<laughs> วันนี้ไปเป็น 20 กิโลหรือบ่ไปกลับนี่ โอ้ งัวเพิ่นย่าง เพิ่นได้ขี่รถซาเล้งนำเลี้ยงเนาะ โอ้ คันบ่ทันบ่ทันมัน สาวไว้ไว้ไว้เบิ่งเหรอ งัว 20 กว่าตัว โอ้ งัวก็อ้วนดีตัวละเนาะ เอ๊ะ โอ้ เฮาได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังมันบ่ครับนี่
บ่ได้ฉีดดอก ยังมันป่วยนะ
ได้เลี้ยงอันหยังก็เขาว่ามีอาหารเสริมหัวอาหารบ่
บ่ มีแต่หญ้ากับเฟือง
หญ้ากับเฟือง อ้วนดีตัวละเนาะ เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ เลี้ยงงัวนี่
4 ปี
3-4 ปีแล้ว แต่ว่าบ่แม่นวางช่วงกันงัวกำลังขึ้นบ่ซื้อมา เออ ซื้อมาที่แรกหลายปานใดครับ
ทยอยซื้อมาเรื่อยครับ
โอ้ ทยอยซื้อมาเรื่อย โอ้ ลงทุนหลายเติบโตได้เบิ่งแล้ว
อะไรก็เขียนไว้มันเป็นแสน
โอ้โห ซื้อหลักแสนหมดตัวนี่
หลายตัวถึงว่าสามสี่ตัวก็เงินแสนแล้วเนาะ
โอ้ ถูกกันแพงเนาะ โอ้ งัวเรางามเนาะ ซื้อหลายคือว่าหั่นล่ะ
ต้องซื้อส่งงัวแพงทุกมื้องัวแพงงัว
เลี้ยงมา 4 ปี20 กว่าตัวแล้วได้ขายตัวไปครับนี่
บ่
ฮะ
บ่มันจะเปลี่ยนเอาเนาะ
โอ้มีแต่แลกเปลี่ยนเข้ามา บ่ขายออก
บ่ของงัวตึกเป็นงัวแม่เพิ่น
เดี๋ยวนี้ก็บ่อยากเปิดราคาขายบ่ครับนี่
โอ้ยมันขายบ่ได้เด้อมันถูก
บ่โอ
ฟังเบิ่งเศรษฐกิจไทยก่อนแหมมันขึ้นส่ำใดนี่
้ <laughs> ราคาถูกบ่ติขายบ่ได้ดอกติ
บ่มันจะขึ้นให้เฮาจักเทื่อบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยราคางัวราคาควายเด้ ปีกายก็ซ้ำหนึ่งปีนี้ก็ซ้ำหนึ่งอีกแข้งตกกำก็ปีกายอีกเด้นี่
ซื้อมาบักแพงๆเอามาขายบ่ได้เพราะเสี้ยวหนึ่งของมันราคาเขาซื้อมาเนาะ
เออ ครับครับครับ
พ่อค้านี่หลายในห้อยนี่หลายได้เรียนฮะ
ขายบ่ได้แล้วเนาะ โอ้นายฮ้อยก็เพิ่นก็แล่นมาถามเลยอยู่ติ
โอ้ยถามแทบทุกมื้อ
ถามซุมื้อ แต่เราก็ขายบ่ได้
ขายบ่ได้แล้วให้ถึงๆเนาะ
มันต่างกันกับราคาเราซื้อมาโพดติ
คือเฮาแพงหลายมันก็บ่คุ้มค่าเพิ่นแล่นกันเนาะแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ย
แม่น ผู้เพิ่นสิซื้อไปทางหน้ามันก็ไปบ่ได้ติ
บ่ตัว
ก็เลย เลี้ยงอยู่นี่ซะก่อน
นะ
เที่ยราคามันขึ้น
ราคามันบ่ขึ้นว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนนายกใหม่ฮะเดี๋ยวมัน
เอา
ก็สิเปลี่ยนใหม่ตัวบ่ บ้านมัน
เปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยนจังได๋
ยกเราเข้าเป็นเก่าเนาะ
เออ ผู้ใดเข้ามาก็
มันต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้ามาก็บ่คือเก่าใครก็ได้
เออ บ่ว่าแล้ว
เพราะมันกันบ่สมมันลูกหลานเสียเงินค่ารถค่าลามาอั่นกามาหยังเนาะ
จักไผตัวไผติ อืม
คนการคนงานมาเฮ็ด กาได้แล้วก็ปล่อยเขาเป็น
เออ
คนละคน เคยสั่นมาแต่ว่า
เสียเวลาลูกหลานเดินทางมา
เวลาลูกหลานมาเขาเลือกมาได้ที่หนึ่งที่สองก็ยังไปว่า
ลงคะแนนให้ติ เออแบบราคางัวสิราคาควายสิดีขึ้น
บ่มา ถ้าเอาบ่มาก็บังคับเขามาบัดนี้
โอ้พี่น้อง
ขึ้นนะ
ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่น ระบายความในใจพี่น้องเอ้ย แล้วว่าอุตส่าห์เรียกมาว่ามันราคางัวสิดีขึ้นว่าซั่น จนสิได้เปลี่ยนนายกใหม่แล้ว ลูกหลานเขาเสียเวลาเสียค่ารถค่าลา ลาการลางานก็มาขีดลงคะแนนให้ว่าซั่นแล้วว่า <laughs> แม่นความเล่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สุดท้ายแล้วก็ราคางัวก็ยังตกต่ำอยู่ ราคาควายคือกัน ฝากความว่าไว้กับรัฐบาล พ่อปานนั้นแล้วว่า คือเก่าซั่น <laughs> งวดนี้จักเขาสิขึ้นมาขีดให้บ่บุว่าซั่น เสียเวลา ทำการทำงานว่าซั่นโอ้ยเราก็ได้ <laughs> โอ้ยอยู่ที่เด้อพี่น้องเอ้ย ประตูน้ำเพิ่นกำลังเฮ็ด ประตูน้ำกักเก็บน้ำ โครงการใหญ่คักอยู่ นี่ล่ะทางห้วยหลวง เขตสังคม กับตำบลนาหนัง โพนพิสัยหนองคายพี่ละพี่น้อง ลุงอ้วนมาพ้อพี่น้องทางบ้านแมดหั่นแล้วว่า เราไล่งัวมาพู้น ไกลคักอยู่ ลุงอ้วนว่าแม่นงัวทางวัดกองขัน พี่น้องทางวัดกองขัน หมู่ 5 นาหนังกันบ่แม่น พี่น้องทางบ้านแมด ตำบลเชียงดา โอ้ งัวมันก็ย่างเร็ว มันก็นำถนนมาโลด เลี้ยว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 มา เจ้าของเราก็ขี่ซาเล้งตั๊วนำเลี้ยง โอ้ เจ้าของงัวเราจ่ม ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ว่าซั่น แล้วว่าเข้ามาแล้วก็คือเก่าซั่นแล้วว่า <laughs> ราคางัว กูซื้องัวมาเบิดจะมาจักแสนแล้วว่า โอ้ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ซื้องัวมาแพง 3-4 ปีแล้วแต่เลี้ยงมานี่ บ่ได้ขายจักตัว แต่เปลี่ยน แลกเอาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เข้ามา โอ้ งัวเรางาม มีแต่งัวแดง นี่เก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ละ ทางห้วยหลวง เขตต่อเขตระหว่างหนองคายกับอุดร เพิ่นกำลังเฮ็ดโครงการ ประตูเก็บ กักเก็บน้ำ ใส่เพื่อการเกษตรนำหน้าแล้ง เขตทางนี่ละ ทางอำเภอโพนพิสัย ทางสังคมเฮานี่ ลุงอ้วนผ่านมาพอดีก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศ เว้าคุย ถามข่าว ถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะครับ พี่น้องทางบ้านแมด ไล่งัวมาเลี้ยง ทางห้วยหลวงพี้ละ นำทางมาพี้ละ ทางเส้นนี้ล่ะนี่ งัวเพิ่นพาแล่น เพิ่นขี่ซาเล้งนำเลี้ยง เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เป็นการเก็บภาพบรรยากาศ แถวลำห้วยหลวง น้ำกำลังสิลด 2-3 มื้อมานี่ฝนตกขึ้นอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา นำแน่ กำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานต่างประเทศ บ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศนะครับ ทุกสาขาอาชีพให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินหมานเงินพี่น้อง หาคำหมานคำ โชคๆ หมานๆ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ